ชิมซูชินะคะ อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยค่ะ
ซูชิอะไรหน้าอะไร ทูน่า
Tuna.
แฮนน่ะลามปะ
Nej, det er faktisk dig, der larmer.
วิแล้วฟิล์ม
Mm.
โอเค อร่อยเดี๋ยวทำให้ดูเนาะโอเคเดี๋ยวไปทำให้ดูค่ะ
Mm.
จอแดนนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำซูชิ หน้า นี่อุปกรณ์ของนาง
อือฮึ
ข้าว แล้วหนูอิ่มยังอ่ะลูก
Skal vi bare bruge alt risen?
ถ้าดูบายแยสแกต แล้วก็ทำให้มันขยายขยายใช่ไหม
ค่ะ
เอามือเกี่ยวออกก็ได้ในช้อนนะเออ
I. Okay. Tuna.
แล้วก็เอายกขึ้นมาหน่อยดิทูน่าเป็นแบบไหน ไอ้นี่คือทูน่า ทูน่านี่ใส่อะไรมั่งรู้ไหม
Tuna,
ทูน่าอีแวนใส่
ja,
มายองเนส
mayonnaise og citron.
ซีทงแล้วก็เกลือหน่อยนึงแซดเออแล้วก็เกลือ ใส่อัน มายองเนสแล้วก็ใส่อัน นุนุประกบให้มันทั่วเลยลูก
Okay.
เออ ใส่มายองเนสแล้วก็ใส่อัน อย่างวะ เกลือ แล้วก็อัน
Citron.
อันน้ำบักนาวน้อยหนึ่งพี่น้องแซ่บแซ่บเอฟฟ้าแซ่บว่าซั่นปกติเอฟฟ้ามันกินของหยาคืออย่างนี้ เออเอาให้มันทั่วเลย เออเอาให้มันทั่วข้าวนั่นแหละ เออแล้วหนูก็ใส่อากัวให้แม่ด้วยนะ
Okay. Du.
ชูชินางงาม Denmark เฮ็ดเองพี่น้องชอบกินชูชิก็ต้องเฮ็ดเป็น
Og sushi agurk. Skal jeg bare putte agurk over det hele også?
เนี่ยเอาอีกมือนึงไม่ได้เหรอมันบังกล้องนะ เออ det er fint nok เดี๋ยวมันห่อไม่ได้ลูก
Okay.
เอออ่ะ
Og så.
โอ้ยเลี่ยแหลบๆเลยป่ะเนี่ยมาแล้วก็ห่อข้าวปั้นนะคะ ข้าวปั้น ข้าวปั้นโคเรียหรือข้าวแป้นข้าวแป้นข้าวแป้น แล้วเพิ่นก็จะปั้นออกมาสิ
Og tuna.
เออทูน่ามันเยอะไปเนาะ
Ja, det er det, jeg siger til dig.
เออ ขอโทษขอโทษเออไม่เป็นไร
Der er lidt tuna oppe i toppen, ja.
ก็อีกหน่อย โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่แล้วหนูก็ใส่ไอ้นั่นเข้าไป เออทูน่ามันเยอะไปหน่อย แต่ก็ได้อยู่ได้อยู่เออนั่นแหละเอามือเกลี่ยๆลง
Okay.
แล้วก็แผ่นไหนแผ่นอันนั้นสิ แผ่นเอ
Mm.
เดี๋ยวมาโชว์ซิคืออะไร นี่ แผ่นอัน โอเค
Skal den hele?
อย่า
Ja. Okay, ตรงนี้
ระวังหกนะเธอ
<laughs>
อย่าให้ร่วงลูกข้าวอย่าให้ร่วงนะนะหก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 
ไม่
โอเคอ่ะ
อ๋อตรง นี้ตรง
เอาห่อเลยไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่เอออย่างนั้นละห่ออย่างนั้นละ
อืม
ซะซีพี่น้องข้าวปั้น ข้าวปั้นชูชิ
แม่
ขอบคุณค่ะ มาพี่น้องเขาสิมาลองกินชูชิทูน่ากัน อือหื อ
Stop for.
อือหือ อืม อืม อืม
Mm.
อืม แซ่บค่ะ
เซบอเซบอ
แซ่บค่ะ ทูน่าเป็ด เป็ดขี้แตก แอบฝา ทูน่าเป็ดน้อยพี่น้อง ทูน่าเป็ดน้อย โอ้ได้อยู่ได้ล่ะ จ้ะ